บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
เตรียมตัวพร้อมรอที่จะพาคุณผู้ชมไปชิมและชมเมนูพิเศษ จากร้านที่คัดสรรมาแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นร้านไหนต้องไปชมกันในช่วง World of Food by ภูเขาทองค่ะ
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
It's your boy I came to introduce my man, Bruno.
No question, girl, your love has got me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พี่คาร่านะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านก็อยู่กับจูค่ะ ในช่วง World of Food by ภูเขาทองนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูก็พาทุกท่านนะคะมาชิมเมนูอร่อยๆค่ะ แถวแถวแยกราชวัฒน์นั่นเองสำหรับในย่านนี้นะคะเขาบอกว่ามีร้านร้านหนึ่งค่ะทำสองเมนูนี้ได้เด็ดมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูหมูเกาหลีนะคะ หรือว่าจะเป็นหอยลายอบเนยนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากจะทราบแล้วว่าจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วตามจูมาเลยค่ะ
Messing up and nothing's between us. I get excited.
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเมนูความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอแนะนำผู้จัดการร้านของเรากันก่อนค่ะ คุณอภิชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอถามที่มาที่ไปก่อนค่ะ ว่าทำไมห้องอาหารนี้ถึงชื่อสุนิตกอล์ฟ
สมัยก่อนเราขายอุปกรณ์กอล์ฟนะครับ เกี่ยวกับกอล์ฟทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ขายอาหารด้วยแต่นี่อาหารเนี่ยขายน้อยกว่า
อืม ค่ะ
ตอนหลังมี
เรียกว่าลูกค้า
ลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยขยายส่วนอาหารมากขึ้นแล้วเราก็เปิดมาแล้วเป็นเวลา
ค่ะ ขยายส่วนอาหารไปค่ะ
36 ปีแล้ว เปิดตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
แล้วมาที่นี่เมนูที่คุณอภิชาติแนะนำเป็นเมนูไหนคะ
ก็มีหมูย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลีโรยงานะครับหอยลายอบเนย
อา ค่ะ อืม
อะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างงั้นขอชิมได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทำไว้ให้เลยครับ
<laughs> โอ้โฮมาถึงนี่ทั้งทีนะคะ จะขอชิมฟรีก็กระไรอยู่นะคะ อย่างงั้นค่ะ เดี๋ยวจูขออนุญาตเปลี่ยนชุด แล้วก็ขอเข้าไปเป็นลูกมือด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ดีเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้เคล็ดลับความอร่อยนะคะของ 2 เมนูนี้ เตรียมตัวจดดีๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จูขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลังจากน้องจุได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เข้าไปพบกับแม่ครัวมือเอกของห้องอาหารสุนิตกอล์ฟหรือพี่ตู่ค่ะ ซึ่งพี่ตู่ก็ได้เปิดเผยเคล็ดลับการปรุงเมนูหมูเกาหลีแบบไม่หวงสูตรเลยนะคะ ตั้งแต่การเลือกหมูสันในที่สดสะอาด มาแล่ให้บาง และทุบไว้เพื่อให้เข้ากับเครื่องปรุงรสค่ะ จากนั้นนำกระเทียม พริกไทย รากผักชีที่โขลกละเอียดแล้ว มาผสมกับน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม และซีอิ๊วถั่วเหลือง ต้นหอมซอย งาและน้ำมันงา คนให้เข้ากัน แล้วนำเนื้อหมูเนื้อมาใส่ หมักทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นก็นำผักที่จะกินเคียงอย่างกะหล่ำปีหรือขึ้นช่ายมาผัดก่อนจะนำหมูที่หมักได้ที่แล้วมาย่าง และจัดใส่กระทะร้อน เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ริมชิมรสกันค่ะ
หอมจังเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจูจะขอไปพิสูจน์ความอร่อยของเมนูนี้กันข้างนอกเลยดีกว่าค่ะ
Chances, how are my odds? Weigh my options, you turn me on.
ร้านสุนิตกอล์ฟเนี่ยทำอาหารหลากหลายชนิด เมนูของเขาที่เขาทำออกมาก็คือเป็นเมนูหมูย่างเกาหลี โดยเฉพาะที่ทางร้านเนี่ยใช้ซอสหอยนางรมที่มีปริมาณเนื้อหอยประมาณ 30% นะครับ ก็ทำหมูย่างเกาหลีมาออกมาได้นุ่มนวลได้รสชาติที่กลมกล่อมผู้ชมนะครับหรือร้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะนำสูตรต่างๆ ไปปรับปรุงแล้วก็มาใช้กับชีวิตประจำวันหรือการทำกับข้าวของทุกท่านต่อไป
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่บอกว่าเห็นจูรับประทานของอร่อยแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะติดตามนะคะว่าในสัปดาห์หน้าเราจะไปชิมอาหารอร่อยๆกันที่ไหนค่ะหรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะเล่นเกมร่วมสนุกนะคะหรือว่าอยากจะดูย้อนหลังนะคะคุณสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่แฟนเพจของไทยเทพรสแต่ว่าตอนนี้จูขอลุยแล้วค่ะ
เพื่อแทนคำขอบคุณที่ห้องอาหารสุนิตกอล์ฟให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ทางรายการเช้านี้ที่ช่อง 5 และบริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชน ก็ขอมอบป้ายการันตีความอร่อย พร้อมผลิตภัณฑ์ปรุงรสตราภูเขาทอง ให้กับห้องอาหารสุนิตกอล์ฟไว้ปรุงเมนูอร่อยให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาของจูแล้วค่ะกลับไปพบกับพี่คาร่าและช่วงต่อไปของรายการค่ะสำหรับวันนี้จูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
น่ารับประทานทุกเมนูเลยนะคะแหมอย่างนี้ต้องหาเวลาไปพิสูจน์บ้างแล้วล่ะค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า